มหากาพย์ในภาษาไทย หมายถึง กวีนิพนธ์ที่มีเนื้อเรื่องยาวมาก มีเนื้อหาสรรเสริญวีรกรรมของวีรบุรุษ และมหากาพย์นะคะ ยังมีเรื่องเกี่ยวกับอิทธิปาฏิหาริย์และการผจญภัยแทรกอยู่ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นตัวอย่างมหากาพย์ที่มีชื่อเสียงของโลกนะคะ เช่น อีเลียดกับโอดิสซีของกรีก และอีนีอิดของโรมันค่ะ ซึ่งเรานะคะจะยกตัวอย่างเรื่องอีนีอิดนะคะ โดยอีนีอิดเป็นเรื่องราวบอกเล่าเกี่ยวกับบรรพบุรุษของชาวโรมัน ว่าด้วยอีเนียสเจ้าชายแห่งกรุงทรอยผู้ลี้ภัยมายังอิตาลี จนเกิดเรื่องราวทำให้เขาได้กลายเป็นบรรพบุรุษของชาวโรมันค่ะ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้นะคะ เราจึงรวมกับมหาภารตะ และรามายณะของอินเดีย จึงกลายเป็นมหากาพย์ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ พูดถึงมหากาพย์ของไทยที่ยกย่องสรรเสริญวีรบุรุษและมีเนื้อหายาว ก็จะนึกถึงยวนพ่ายโค้งดั้นและลิลิตตะเลงพ่ายนั่นเองค่ะ และด้วยเหตุผลนี้นะคะ มหากาพย์จึงถูกนำมาเป็นคำเปรียบเทียบใช้กับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของคน เช่น ข่าวคดีบางคดีที่ใช้การสืบสวนเป็นเวลานาน ผู้คนจึงขนานนามว่าเป็นคดีมหากาพย์เป็นต้นค่ะ